นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตกลงสัญญาส่วนตัวกับเจมส์ แทร็ฟฟอร์ด แต่ต้องปรับปรุงข้อเสนอให้เบิร์นลี่ย์ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีรายงานว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกับเจมส์ แทร็ฟฟอร์ดผู้รักษาประตูวัย 21 ปีได้แล้ว แต่คาดว่าต้องยื่นข้อเสนอให้เบิร์นลี่ย์พิจารณาใหม่ หลังจากที่ข้อเสนอแรกถูกปฏิเสธ นิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอแรก 15 ล้านปอนด์ บวกกับส่วนเสริมอีกจำนวนหนึ่งให้กับเบิร์นลี่ย์ แต่สโมสรที่ตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่แล้วน่าจะปฏิเสธข้อเสนอเบื้องต้นนี้ ทำให้เดอะแม็กพายต้องปรับปรุงข้อเสนอใหม่ในไม่ช้านี้ การตกลงสัญญาส่วนตัวกับแทร็ฟฟอร์ดไม่พบปัญหาใดๆ เนื่องจากผู้รักษาประตูปรารถนาที่จะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป หลังจากที่ผ่านฤดูกาล 2023-2024 กับเบิร์นลี่ย์ แทร็ฟฟอร์ดย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปีที่แล้วด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ ซึ่งอาจเพิ่มเป็น 19 ล้านปอนด์ตามเงื่อนไข และหากมีการย้ายทีมครั้งต่อไป แมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้รับส่วนแบ่งสูงถึง 20% ด้วย ผลงานของแทร็ฟฟอร์ดสร้างความประทับใจให้กับแกเรต เซาเกต ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษจนเรียกตัวติดทีมเบื้องต้นชุดยูโร 2024 แม้ว่าเขาจะไม่ผ่านการตัดตัวเหลือ 26 คนสุดท้าย เนื่องจากประสบการณ์ยังเป็นรองจอร์แดนพิกฟอร์ด อารอน แรมเดน และดีน เฮนเดอร์สัน นิวคาสเซิลหวังว่าจะสามารถดึงแทร็ฟฟอร์ดมาร่วมทีมได้สำเร็จในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะนี้ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในการสู้ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า